ตอนนี้ช่อง Slam Underz มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ไม่มากมาย กูเตยทำมูดามูดามูดา 20 บาทต่อเดือน เข้าถึงป้ายสมาชิกและป้ายอีโมจิของกูเตยติงตองไซเฟอร์ กูเตยไม่ทำมูดา 50 บาทต่อเดือน รู้ก่อนใครกับข้อมูลต่างๆในอนาคตที่ผมจะโพสต์แค่กับสมาชิกระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยมาสเตอร์ 100 บาทต่อเดือน รับไฟล์ภาพแก๊กและต่างๆ จากผมแบบคุณภาพต้นฉบับที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต และก็กูเตย Grandmaster 300 บาทต่อเดือน รับไปเลยภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์สุดพิเศษทุกเดือนเฉพาะระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยในตำนาน 1,500 บาทต่อเดือน สามารถ request เกมใดก็ได้ ยกเว้นเกมออนไลน์นะ ให้ผมเล่น 1 เกมต่อเดือน เอาเปรียบทุกคนขนาดนี้จะรออะไรล่ะครับ รีบสมัครเลย เรามีของสมน้ำหน้าคุณทุกเดือน และในอนาคตที่กำลังจะตามมาอีกไม่มากมาย มาเป็นสมาชิกกูเตยกันเถอะครับ ขอให้ดาบมารแห่งยุคจงสถิตอยู่กับทุกท่าน
สวัสดีครับทุกท่านผม Slam Underz วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวละครใน Dragon Ball อีกแล้วนะฮะแล้วก็ถึงคิวของหยำฉาสักทีเป็นหนึ่งในตัวละครยุคบุกเบิกของซีรีส์ Dragon Ball เลยนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นศัตรูรายแรกที่สามารถกระทืบโกคูตอนเด็กได้ถึงแม้ว่าตอนนั้นโกคูจะหิวข้าวก็ตามก็เลยสู้ไม่ได้นะฮะหยำฉาเนี่ยจัดได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็มีฝีมือเป็นอย่างมากแต่ดันมาเอาดีด้านการเป็นโจรคอยดักปล้นคนที่ผ่านทางมาตั้งแต่อายุ16ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางที่เก่งขนาดนั้นจะเอาฝีมือไปทำอย่างอื่นได้ไหมแทนที่จะเอามาใช้แบบนี้นะฮะเขามีเพื่อนคู่ใจก็คือปูเอานะฮะที่เหมือนกับเป็นเบ๊คอยสนับสนุนในเรื่องต่างๆซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฮะเขาเนี่ยเป็นโจรแบบนั้นน่ะก็ดีอยู่แล้วแหละถ้าเป็นโจรอยู่ต่อไปตั้งแต่ตอนนั้นไม่เจอโกคูก็คงจะอาจจะเป็นโจรที่ปล้นคนจนรวยไปแล้วก็ได้พอมาเจอโกคูนะฮะตัวหายนะระดับจักรวาลเท่านั้นแหละชีวิตก็เหมือนกับว่ามันดิ่งลงเหวซะทุกอย่างเลยหากเราลองมองย้อนกลับไปดีๆนะฮะหยำฉาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ค่อยจะได้รับความเป็นธรรมสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าในการต่อสู้หลายๆครั้งของเขาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะถ้าหากว่าหยำฉาเนี่ยไม่ได้ปะทะกับตัวประกอบนะผมขอบอกเลยว่าส่วนใหญ่มักจะแพ้เสมอนั่นเลยทำให้ภาพจำนักรบสุดเท่ของเขาเนี่ยมันค่อยๆที่จะเริ่มเปลี่ยนไปละศึกประลองเจ้ายุทธภพนะฮะก็มักจะมาแพ้ในรอบ quarter final ตลอดเลยไม่รู้ทำไมมันเป็นคำสาปหรือเปล่าเข้าร่วมศึกประลองเท่าไรก็มันก็แพ้ตอน quarter final ตลอดเลยพอมาถึงตอนโดนไซไบแมนระเบิดใส่จนตายนะฮะนั่นแหละ ภาพจำนักรบสุดเท่มันหายไปหมดแล้วก็ตอนนั้นเลยกลายเป็นว่าหยำฉาเนี่ยมันคือคำสะท้อนความอนาถฮะแบบทำไมมันดูหยำฉาจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นคำที่เราใช้เรียกอะไรที่มันดูแบบอนาถหรือว่ากากอะไรแบบนี้เป็นเลยก็คือแบบมันเป็นคำใหม่เป็นศัพท์ใหม่ที่แบบเกิดขึ้นมาเลยเป็นต้นแบบนี้และดูเหมือนว่าการล้อเขาเนี่ยมันจะไม่ได้จบลงง่ายๆด้วยนะเพราะว่านอกจาก figure ของเขาที่ถูกนำเอามาขายในภาพตายแล้วเนี่ยในเวอร์ชั่นเกมบูโดไคภาคที่3นะฮะหยำฉาเนี่ย จะเป็นตัวละครเดียวเลยนะฮะที่โดนไซไบแมนระเบิดใส่ครั้งเดียวแล้วก็จะตายทันที โดยไม่สนว่าเลือดตอนนั้นของหยำฉาจะมีมากเท่าไหร่ก็คือคนอื่นโดนก็แค่จะเจ็บบ้างอะแต่ถ้าหากเป็นหยำฉาต่อให้เลือดเต็มเนี่ยก็คือตายเลยนะฮะนี่แหละก็คือการบูลลี่ระดับ global <laughs> คือบูลลี่ระดับโลกเลย และที่แย่ที่สุดก็คืออาจารย์โทริยาม่าเนี่ยก็เหมือนว่าจะปล่อยผ่านนะให้โดนบูลลี่ต่อไปไม่ได้ที่จะปกป้องอะไรตัวละครนี้เลย เพราะว่าท่าตายในตำนานเนี่ยก็ยังคงปรากฏตัวในภาค Dragon Ball Super ในตอนเล่นเบสบอลอยู่ดีนะฮะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าแม้กระทั่งทีมงานเนี่ยก็ยังหาโอกาสที่จะแกล้งเขาให้ได้ เท่านั้นไม่พอนะฮะ ยังโดนล้อว่าเป็นพ่อของโกฮังหรือว่าผัวลับของจีจี้ด้วย <laughs> แม้ว่าเอาจริงๆแล้วนะฮะนี่คงจะเป็นฝีมือของอาจารย์โทริยาม่าแหละเพราะว่าแกลืมเรื่องทรงผมไงแกเคยใช้ไปแล้วว่าทรงนี้มันใช้ไปแล้วโว้ยและไอ้คนที่ใช้นี่ก็ลูกตัวเอกด้วยนะแต่ถ้าหากว่าผมเป็นโกคูเนี่ยผมก็อดที่จะสงสัยไม่ได้เหมือนกันแหละฮะว่านั่นมันเป็นลูกเราจริงหรือเปล่าวะหรือว่าเมียเรามีชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเหมือนว่าความเป็นธรรมเดียวที่เขาจะได้รับเนี่ยก็คงจะมาจากเวอร์ชั่นแบบอื่นที่ไม่ใช่อนิเมะแล้วก็มังงะนะฮะหรือก็คือเวอร์ชั่นของเกมดังนั้นแล้ววันนี้เราก็จะมาทวงความเป็นธรรมให้เขาบ้างจะดีกว่าก็คือฟังแต่เรื่องแย่ๆของเขามาแล้วเรามาฟังสิ่งที่ดีของหยำฉาในเวอร์ชันเกมอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น What If นะฮะมันจะเกิดขึ้นใน Dragon Ball Legend Blast หยำฉาเนี่ยก็คือจะมากระทืบเบจิต้านะฮะเพื่อแย่งบลูมาคืนเพราะว่าไม่อยากให้เบจิต้าได้กับบลูมาไงและดันชนะซะด้วยชนะเบจิต้าด้วยนะฮะแต่นั่นก็เลยทำให้ทรังส์เนี่ยต้องมาเข้าสู้กับหยำฉาเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เกิดถ้าหากว่าหยำฉาได้กับบลูมาทรังส์ก็จะไม่มีตัวตนไงฮะก็เลยแบบต้องมารักษาปกป้องตัวเองบ้างแต่สุดท้ายนะฮะทรังส์เนี่ยก็โดนกระทืบไปอีกคนอยู่ดีสู้หยำฉาไม่ได้นั่นจึงทำให้หยำฉาคิดว่าตัวเองนะฮะเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วก็หล่อที่สุดในจักรวาลด้วยแต่ทรังส์ก็งงว่าเอ้าทำไมตูแพ้แล้วทำไมตูถึงไม่หายไปละพอทรังส์คิดไปสักพักจึงคิดได้ว่าอ๋อเข้าใจแล้วหยำฉาน่ะมันเป็นเพลย์บอยเจ้าชู้ฮะนั่นจึงทำให้แม้ว่าจะกระทืบเบจิต้าไปนะฮะยังไงบลูมาก็เลือกเบจิต้าอยู่ดีไม่มีทางเลือกหยำฉาฮะก็เลยแบบจบข่าวไปแค่นั้น สุดท้ายก็ไม่ได้เมียคืนทีนี้เรามาดูทางมังงะ spin-off กันบ้างหรือก็คือเกิดใหม่เป็นหยำฉาโชเดะนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแปลไทยต้องเติมโชเดะเข้าไปด้วยที่แบบว่าแฟนดราก้อนบอลเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตในฐานะของหยำฉานะฮะด้วยความรู้จากการเคยอ่านดราก้อนบอลมาแล้วนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยปั้นหยำฉาจนกลายเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยโอ้โหด้วยการลัดขั้นตอนนะก่อนเบจิต้าจะมาเนี่ยก็คือยืมยานจากพระเจ้านั่งไปดาวนาเมกให้ผู้เฒ่าสูงสุดเนี่ยปลุกพลังให้แล้วก็ฝึกกับเนลอีกเกือบปีจึงสามารถลบการสบประมาทที่เขาเคยโดนมาได้ไงฮะด้วยการแบบยืนรับแรงระเบิดจากไซไบแมนแบบชิวๆเลยไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะฮะคือแบบปล่อยไซไบแมน5ตัวเนี่ยมาระเบิดใส่จนตายอ่ะแต่ว่า ยืนแบบนิ่งๆอ่ะ พอเบจิต้าวัดพลังดูด้วยสเกลเตอร์นะฮะผลก็คือมัน over 10,000 เลยทีเดียวโหเป็นหมื่นนะถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้โกคูตอนนั้นโค่นเบจิต้าลงได้และทำให้ในศึกนั้นนะฮะไม่มีใครตายในศึกเบจิต้าเลยแม้แต่คนเดียวแต่ตอนที่หยำฉาจะปิด job เบจิต้าเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าหากว่าฆ่าเบจิต้าไปนะฮะทรังส์เนี่ยก็จะไม่เกิดเลยจำใจต้องยอมปล่อยเบจิต้าไปเสียบลูมาไปในท้ายที่สุดเหมือนเดิมเลยไปไปมาๆเนี่ยเหมือนในหลายๆ What if เนี่ยมันก็จะดีนะแต่ว่าสังเกตไหมฮะว่าทำไมมันต้องเสียบลูมาตลอดเลยวะชะตากรรมของหยำฉาเนี่ยเหมือนกับว่าโดนกำหนดไว้แล้วว่าต่อให้เก่งหรือว่าพาตัวเองไปได้ดีแค่ไหนนะฮะแต่ก็จะไม่มีวันนะฮะที่จะได้บลูมาเป็นของตัวเองแล้วตลอดกาลส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังเขานะฮะว่าทำไมเขาถึงแบบกลับชาติมาเกิดเป็นหยำฉาได้ก็ไม่ใช่ใครนั่นก็คือบิลุสแล้วก็แชมป้าตอนนั้นมันแข่งเอาคนจากต่างโลกนะฮะแบบที่แบบเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เหมือนกับว่าจะตายอ่ะก็คือเอาวิญญาณเนี่ยมาใส่ในตัวละครในเรื่องนี้เพื่อแข่งกันอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่คาดคิดจริงๆว่าจะมีเบื้องหลังเนี่ยระดับใหญ่ขนาดนี้เลย ทั้งหมดในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะรวมๆแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่อนาคตไกลแต่ว่าก็แค่โดนราศีจากพวกโกคูมันกดซะไม่เหลือก็แค่นั้นเอง ลองดูใหม่อีกรอบนะฮะผมขอบอกเลยลองนับข้อดีของเขาดูผมว่าแค่นับแล้วก็คิดดีๆเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นคนที่เราน่าจะอิจฉาได้แล้วนะฮะหนึ่งเลยเขาเป็นหนึ่งในมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลก2เขาเป็นนักเบสบอลมือฉกาจมากก็คือถ้าหากว่าในวงการกีฬาเนี่ยน่าจะหาคนปราบหยำฉาได้ยากมาก3เขาหล่อมากเอาจริงๆหยำฉาหล่อนะฮะดังนั้นแล้วสาวๆย่อมติดตรึมแน่นอนแล้วก็แถมยังมีเพื่อนๆที่ดีอีกด้วยแล้วก็ทรงพลังอย่างโกคูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเส้นสายของมิสเตอร์ซาตานโอ้โหดังนั้นผมขอบอกเลยว่าถ้าหากแค่มองผิวเผินเนี่ยหยำฉาเนี่ยอาจจะดูอนาถนะฮะแต่ถ้าหากว่าเรามองลึกๆถึงความเป็นจริงเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยนะลองคิดดูดีๆนะใช่ไหมรวยจากอาชีพการงานเบสบอลเพื่อนก็มี power มี backup มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หล่ออีกมีสาวๆมาให้เลือกตรึมผมบอกเลยว่าถ้าหากผมเลือกเกิดได้ผมก็อาจจะอยากเลือกเกิดเป็นหยำฉาถ้าหากเลือกได้เกิดเป็นหยำฉาก็ไม่เลวนะในความคิดผมเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ